แต่ต้นเตี้ยปีนี้ต้นเตี้ย
มาเจอแหล่งดอกกุหลาบแล้วนะคะ สวนใครคะเนี่ย สวนหน้าบ้านคุณเหรอคะ
ค่ะ อีกแล้ว
สวนส่วนตัวนะคะ
เปิดชมฟรี
เปิดชมฟรีนะไม่ต้องจ่ายเงิน
ต้องจ่ายตังเลย คนมาตกแต่งกิ่งก็ พิเศษ
ก้ามาช่วยตัดแต่งกิ่งเหรอ
มาชมมาชม
มาชมนะ
มาตรวจงาน
มาตรวจงาน ดูว่าเรียบร้อยหรือเปล่า สวนกว้างมากเลยนะคะทุกคน มาแบบซุ้มเลยนะคะทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ ซุ้มแบบว่าเป็นโดมเลยนะคะทุกคน เป็นสวนกุหลาบเนาะเยอะมากเลย
เยอะๆมีแต่ดอกตุมๆอีกเนาะ
มีแต่ดอกตูมๆนะ
ยังไม่
ยังจะโตกว่านี้อีกเหรอ
ยังนี่ดูดิตูมดอกตูมเยอะแยะเลย
<laughs> ดูนะ
รออีกสักเดือนนึงอะนะเห็นไหม
เออใช่ดอกตูมทั้งนั้นเลย
เนี่ย
ต้องมาแคมปิ้งอีกรอบนะคะ
ตามมา
ดู สวนกุหลาบทั้งนั้นเลยนะ
นี่สีแดง ยังไม่บานยังไม่
ยังไม่บานเต็มที่
ตูม
อากาศดีมากเลยนะ 30 กว่าองศา เดี๋ยวเราตามไปดูเรื่อยๆเลยนะคะ
Kau buka kat Atisat.
โอ้ molek sungguh lu. Mai masuk dalam ning dulu. โอ้สวยมากเลยอะ สองคนนี้นั่นแน่ทำอะไรคะ จะถ่ายรูปเหรอคะ
จ้า
เข้ามาในรูปของฉันก่อนนะคะ เข้ามาในรูปของพี่ก่อน ว้าว เข้ากันมากเลยกับสีเสื้อ เข้ากันมากเลยกับ ดอกไม้นะคะ
Jadi bayar bodoh.
ดูตากล้องประจำตัวนะคะ เขาพาตากล้องประจำตัวมาด้วยนะคะ
Iya, masih.
โอ้กลิ่นลาเวนเดอร์ฟุ้งกระจายเลยนะคะทุกคน แบบว่าหอมมากเลยนะคะ เดินเข้ามาในสวนแล้วก็คือแบบ หอมมากๆ ดูเพื่อนๆของพี่มาสองคนมาถ่ายรูปกันนะคะ มาถ่ายรูปนี่คือต้นอะไรอ่ะ เหมือนผักกาดอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มากเลยอ่ะ กินโอ้ย มันเป็นหนามอ่ะ เจ็บมากเลยอ่ะ ดูนะคะ พี่ไม่คิดว่าจะเป็นหนาม นึกว่าเป็นผักกาดอะไรแบบนี้นะคะ คือแบบ หนามมันแหลมมากเลยนะคะ
Di sana ada jemur Cina oh.
ข้างหน้าจะมีฝรั่งอาบแดดนะคะทุกคน ฝรั่งอาบแดดแบบว่าคือเขาจะเปลือยทั้งร่างเลยนะคะ อันนี้เหมือนกับผักอะไรอ่ะ เหมือนผักบ้านเราเลยอ่ะดูนะดูใบซะก่อนเหมือนใบที่ว่าเอามะรุมนะเหมือนกับใบมะรุมเลยอ่ะที่เอาไว้ใส่ในไข่อ่ะ มันร้อนจัดมากเลยเริ่มคันแล้วนะคะทุกคน แต่อากาศนี่คือแบบ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ เจอดอกไม้แปลกๆนะคะมียอดออกมาด้วยแล้วก็ใบเขียวๆข้างล่าง สวยอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะเดินไปดูว่าเพื่อนๆของพี่ไปอยู่ที่ไหน เอาหายไปแล้วนะคะทุกคน พี่หาเพื่อนไม่เจอแล้วมันเป็นซุ้มๆอ่ะ ดูนะ พี่หาเพื่อนไม่เจอแล้วอ่ะ เพื่อนพี่หายไปไหน นั่นแหละอยู่ข้างหน้าหาไม่เจอนึกว่าหลงทาง กำลังจะร้องอยู่แล้วนะคะ ดอกนี้ก็สวยอ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ทุกคนดูนะคะ ดูซะก่อนนะคะ สวยมากเลยนะคะไม่เสียดายเลยนะคะที่มาวันนี้ ไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงจะเข้ามาใน คลิปพี่หรือเปล่าถ้ามีเสียงเพลงเข้ามาก็จะต้องลบใหม่นะคะ สวยมากเลยนะคะทุ่งลาเวนเดอร์นะคะทุกคน มาดูเพื่อนๆพี่นะคะ นี่คือ เขาคุยเรื่องสามีหรือว่าคุยเรื่องอะไรคะ คือผู้หญิงนี่เจอกันไม่ได้เลยนะคะเจอกันเมื่อไหร่ก็คือนินทาเรื่องสามีตลอดเลยนะคะไม่พอใจอะไรกับสามีเหรอคะ
คุยเรื่องความงามความสวยความ
คุยเรื่องความสวยความงาม
อ๋อความสวยความงามนั่นแหละคือผู้หญิง
แล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องกินจะทำอะไร
เรื่องกินนะจะทำอะไรเพราะว่าที่นี่จะต้องแบบหา
ทำเองทุกอย่าง
ต้องทำกินเองนะสองคนนี้มืออาชีพแล้วนะคะ แต่ว่ามีความสามารถเฉพาะอย่างนะ อะไรนะ
มืออาชีพจำเป็น
มืออาชีพจำเป็นนะโอเค ตรงนี้มีตำแยด้วยนะคะ มาดูผู้คนนะคะวันนี้ มีกิจกรรมเยอะมากเลยนะช่วงนี้ ตีแล้วเรือนี่เขาเช่าหรือว่ายังไงอะ
เช่าเช่าเออชั่วโมงละ8 ออยว่าเหรอ
ฮะชั่วโมงละ8 ออย
10 กว่าออย
10 กว่าออยนะ แล้วตรงไหนบริษัทที่สำหรับให้เช่าอ่ะ
ดูข้างหน้านั่น
ข้างหน้าที่เห็นขาวๆนั่นใช่ไหม
ที่จะเดินเออนั่นแหละอืมมันเป็นร้านอาหารด้วย
อ่าฮะ ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
<coughs> นี่เราไปมาทางนี้ทาง
อ๋อไปทางนี้โยก็วนได้อะนะ
อืม อืม
ไปทางนี้แล้วก็วนไปทางนู้นนะคะทุกคน
อืม
เดี๋ยวให้ดูชัด
เป็นบึงไงรอบบึง
ๆมันเป็นบึงนะทะเลสาบอะนะ
3 กิโลนะเออเนี่ยรอบเนี่ย
3 กิโลรวมกันทั้งหมด
ที่แม่น้ำเนี่ยถ้าเราเดินรอบก็3
ดูผู้คนนะ ไปตีไปกลับ ไปขี้เกียจเดินละ
ไปโอเคตรงนั้นจะบอกว่าตรงนั้นเป็นสระว่ายน้ำบ้านสีขาวๆน่ะ
อ่าฮะเป็นไฟบาทใช่ไหม
เออ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบายค่ะ